Doae ชี้พิกัด เที่ยวชิมช็อป ครบจบในที่เดียวกับกรมส่งเสริมการเกษตร สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Doae ชี้พิกัดนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วท่านผู้ฟังในช่วงเวลา 18:30 น.ถึง 19:00 น.โดยประมาณทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีนะครับก็อยู่กับผมเสกสิทธิ์วิริชชัยเช่นเคยท่านผู้ฟังครับทาง AM 1386 วิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านผู้ฟังช่วงเย็นๆแบบนี้นะหลายท่านก็อาจจะกลับจากไร่นากลับจากสวนนะครับหรือบางท่านก็อาจจะทำงานโรงงานหรือว่าทำงานบริษัทนะครับช่วงเย็นๆแบบนี้ก็มาเปิดวิทยุคลื่น AM 1386 นะครับฟังในส่วนของข่าวสารด้านการเกษตรที่น่าสนใจนำมาฝากกัน แล้วก็ที่สำคัญท่านผู้ฟังในช่วงของ การโฟนอินนะครับก็จะมีในส่วนของ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรของเราหรือเจ้าหน้าที่นะครับ หรืออาจจะเป็นพี่น้องเกษตรกรนะโฟนอินเข้ามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร หรือแนะนำในส่วนของผักผลไม้สินค้าด้านการเกษตรที่ขึ้นชื่อนะครับในสถานที่ต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทยนะนำมาฝากกันท่านผู้ฟังก็ติดตามรับฟังกันได้นะครับช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับ ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจว่าจะมีใครจะโทรเข้ามาวันนี้นะครับ อุบเป็นความลับไว้ก่อนติดตามในช่วงที่2ท่านผู้ฟังแต่ช่วงแรกนะครับมาติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจจากทางกรมส่งเสริมการเกษตรกันสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังครับกรมส่งเสริมการเกษตรเดินหน้าสนับสนุนกลุ่ม เกษตรกรแปลงใหญ่ ผู้ปลูกส้มสายน้ำผึ้งตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ชูเป็นเกษตรกรปลอดภัยพร้อมส่งเสริมการผลิตด้วยการจัดการสินค้าเกษตรด้วย BCG โมเดลท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรท่านรพีทัศน์อุ่นจิตพันธ์นะท่านบอกว่าการส่งเสริม กลุ่มแปลงใหญ่ส้มสายน้ำผึ้งอำเภอโป่งน้ำร้อนตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเองนะครับได้ เน้นถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับพี่น้องสมาชิก และพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกส้มสายน้ำผึ้ง ในเรื่องความปลอดภัยนะผู้ฟัง นะครับการใช้สารเคมีป้องกันและกำจัดวัชพืชอย่างถูกต้องและปลอดภัย การจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสานการจัดการในส่วนของดินปุ๋ยในสวนส้ม รวมถึงการตรวจรับรองแปลงมาตรฐาน GAP แบบดิจิทัลนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้บริโภคส้มสายน้ำผึ้งที่เรียกได้ว่ามีความมั่นใจในกระบวนการผลิตที่ปลอดภัยพร้อมส่งเสริมการผลิตและการจัดการสินค้าเกษตรด้วย BCG Model นะครับ ซึ่งเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแบบ องค์รวมที่มุ่งเน้นไปในส่วนของการพัฒนา3เศรษฐกิจไปพร้อมกัน ซึ่งท่านผู้ฟังจุดเด่นของส้มสายน้ำผึ้งที่ อำเภอฝาง อาจจะมีผิวสีเหลืองทองอร่ามนะครับเมื่อเขาสุกเต็มที่แล้วก็ เปลือกบางท่านผู้ฟังปลอกง่าย ในส่วนของชานหรือว่าใยเนี่ยจะมีลักษณะนิ่มแล้วก็ไม่หนา ที่สำคัญเลยนะครับมีเนื้อแน่นแล้วก็น้ำเยอะท่านผู้ฟัง มีรสชาติที่กลมกล่อมหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยท่านผู้ฟังครับไม่หวานแบบจืดชืดนะครับโดยเฉพาะส้มสายน้ำผึ้งที่ตำบลโป่งน้ำร้อนและตำบลม่อนปิ่นได้รับในส่วนของน้ำแร่ธรรมชาติจากน้ำพุร้อน ซึ่งเกิดจากหินร้อนเหลวที่อยู่ใต้เปลือกโลกหรือว่าแมกมานะครับซึ่งมีแร่ธาตุอาหารได้แก่พวกแคลเซียมโซเดียมแล้วก็ซัลเฟอร์ทำให้ส้มมีคุณภาพที่ดีมีรสชาติหอมหวานสีเปลือกเหลืองสวยงามและเป็นที่นิยมของตลาดและผู้บริโภคนั่นเองท่านผู้ฟังครับนั่นก็เป็น เรื่องราวที่น่าสนใจจากทางกรมส่งเสริมการเกษตรท่านผู้ฟังผู้บริหารระดับสูงของกรมนะครับเดินทางไปลงพื้นที่แล้วก็ ให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรนะครับพร้อมสนับสนุนในส่วนของ การส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ฟังครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้าติดตามเรื่องราวที่นำมาฝากในวันนี้ครับ
เป็นอะไรอะเธอ
ควันอะไรเนี่ยลอยเต็มไปหมดเลยอะกลิ่นก็เหม็นด้วย
อ๋อ ก็ชาวบ้านเขาเผาเศษหญ้าฟางข้าวใบไม้กิ่งไม้อะไรพวกนี้ไง
อ้าวแล้วเขาไม่รู้เหรอว่าเผาพวกนี้แล้วมันทำให้อากาศเป็นพิษน่ะตอนเนี้ยฉันแสบจมูกแสบตาไปหมดแล้วนะ
นอกจากอากาศจะเป็นพิษแล้วนะ ดินก็เสียธาตุอาหารพืชในดินก็พลอยหายไปด้วย จะปลูกอะไรก็ต้องเปลืองเงินไปซื้อปุ๋ยมาใส่เพิ่มอีก แพงก็แพง
นั่นสิถ้าเป็นตอซังหรือฟางข้าวก็แค่ไถลงไปในดินเลยแต่ถ้าเป็นพวกใบไม้กิ่งไม้จะฝังดินหรือกองเป็นปุ๋ยหมักก็ได้ของมีอยู่แล้วไม่ต้องเสียเงินซื้อ
กรมส่งเสริมการเกษตรถึงบอกว่าหยุดเผาได้5ดีไง
โอ้โหตั้ง5ดีเชียวเหรอ
ใช่ อากาศดีสุขภาพดีรายได้ดี ปุ๋ยธรรมชาติดี แล้วก็สิ่งแวดล้อมดีไงเธอ
หยุด
หยุดเผาในพื้นที่การเกษตรประหยัดรายจ่าย
ประหยัด
สุขภาพกายดีลดปัญหาหมอกควัน
ลด
กลับเข้ามาในช่วงที่2ท่านผู้ฟังครับช่วงแรกก็ไปติดตามข่าวที่น่าสนใจจากทางกรมส่งเสริมการเกษตรกันไปแล้วนะครับช่วงที่2นะครับก็จะมี พี่สาวนะพี่สาวใจดีนะครับ จากสำนักงานเกษตรอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับมาพูดคุยกับเราในรายการผ่านการโฟนอินเข้ามานะครับก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่ยุพดีนครพรหมนะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะจากชัยภูมินะจากคอนสารนะครับ ก็ขอเรียกง่ายๆว่าพี่หลินก็แล้วกันตอนนี้อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องจอนคุณผู้ฟังนะคะ
ครับวันนี้จริงๆวันนี้ก็จะพูดถึงอะไรนะสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนั่นแหละแล้วก็จะเป็น เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ ผลิตในส่วนของผักปลอดสารพิษกันด้วยนะครับเพราะว่าเห็นว่าทุกวันนี้คนหันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพกันมากขึ้นนะครับซึ่งสถานที่แบบนี้ก็จะเรียกได้ว่าเป็นที่ต้องการ ของผู้คนนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ต้องการของตลาดด้วยวันนี้พี่หลินมีสถานที่ตรงไหนมาแนะนำท่านผู้ฟังบ้างครับ
ก็เดี๋ยวจะขอแนะนำในส่วนของอำเภอคอนสารให้ทราบคร่าวๆก่อนเนาะ
ครับผม
ในส่วนของอำเภอคอนสารนะคะก็จะมีสถานที่ที่น่าสนใจอยู่หลายแห่งนะคะซึ่ง สถานที่ที่น่าสนใจอันดับแรกเนาะก็จะเป็นในส่วนของเขื่อนจุฬาภรณ์
ครับ
น้องจอนเคยมาไหมคะเขื่อนจุฬาภรณ์
ไม่เคยไปแต่เคยได้ยินครับพี่
ที่คอน เออเขื่อนจุฬาภรณ์นะคะจะเป็นเขื่อนที่ผลิตไฟฟ้าแล้วก็เป็นแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่เนาะของอำเภอคอนสารเลยเนาะถ้าไม่มีน้ำตรงนี้ก็คือการเกษตรของอำเภอคอนสารจะไปไม่ได้เลย
อืมถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ
นะคะ
รู้สึกว่า <tsk> มันไม่เหมือน คือส่วนใหญ่ภาพของคนที่มองเข้ามาทั่วไปเขาจะบอกว่าเหมือนอีสานแห้งแล้งหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปแถวภูผาม่านแถวเนี่ยแหละที่พี่พูดถึงมันก็จะรู้สึกว่ามันมีความร่มรื่นอุดมสมบูรณ์แล้วก็ติดภูเขามีอะไรนะมีแม่น้ำ
อืม คือ
มีป่ามีอะไรอย่างเงี้ยมันลบภาพความจำที่แบบว่ามันแห้งแล้งไปโดยปริยายเลยแล้วอากาศดีไหมครับพี่แถวนั้น
ใช่จะมีแม่ คือ คืออากาศดีมากค่ะเพราะโซนทางนี้มันจะอยู่ติดเขาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการรับโอโซนสภาพอากาศที่คอนสารจะดีมากๆเลย
อืม
โดยเฉพาะที่อื่นเนาะถ้าเป็นตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเขาก็จะเปิดแอร์นอนแต่คอนสารเนี่ยสามารถใช้แอร์ธรรมชาติได้เลยค่ะไม่ต้องเปิดพัดลมก็ยังอยู่ได้เลย
ครับ อ๋ออากาศเย็นสบาย
ตอนกลางคืนใช่อากาศดีมากแล้วคนที่นี่ก็อายุยืนด้วย สุขภาพดีพันธุ์ดี
อืม ครับ
confirm เลยค่ะตรงนี้
นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวพวกนี้เนี่ยก็คือ ก็เหมือนที่ได้เกริ่นท่านผู้ฟังไปในช่วงแรกแล้วก็หลายเทปแล้วนะครับว่า ช่วงนี้น่ะคนอาจจะทำงานเครียดกันหรือว่าอาจจะทำงานอยู่ในชุมชนเมืองกันไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ตามที่อยู่ในชุมชนเมืองโดยส่วนใหญ่ถ้ามีอะไรนะมีวันหยุดมีเวลาว่างเนี่ยเขาจะไปท่องเที่ยวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนคลายพวกสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรหรืออะไรพวกเนี้ยมันทำให้คนเหมือนกับว่าบางท่านก็จะไปอะไรนะไปพร้อมกับครอบครัวเป็นกิจกรรมที่แบบทำร่วมกันอะไรต่างๆเนี่ยที่อย่างที่คอนสารเนี่ยจะมีที่ไหนพอที่จะแนะนำบ้างไหมครับสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการเกษตรการปลูกผักหรืออะไรพวกนี้พี่
ก็ของเราจะมีกลุ่มแปลงใหญ่นะคะที่ทาง สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสารเข้าไปส่งเสริม เพราะฉะนั้นก็คือจะตั้งแต่เริ่มจากการผลิตจนถึงเก็บเกี่ยวเลย
อืม ครับ
ในช่วงยิ่งช่วงหน้าหนาวเนาะช่วงหน้าหนาวเนี่ยถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ผักเขาอย่างงามแล้วถ้าอยากจะบริโภคนะเดี๋ยวนั้นก็สามารถถือมีดแล้วก็ไปตัดกินเองได้เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ถ้าใครบอกว่าไม่สดนี่คงไม่เชื่อแล้ว
เป็น ใช่สดจากแปลงค่ะ เนาะเราก็จะมีบริการว่าเออถ้าชอบต้นไหนก็คือสามารถตัดได้เลยแล้วเราก็จะมีจุดชั่งผลผลิตให้นะคะส่วนในเรื่องของการเพาะปลูกถ้าอยากลองปลูกเราก็ มีจุดบริการให้สำหรับที่ เกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจเข้ามาในพื้นที่อยากจะลองปลูกเอง เราก็มีจุดที่ให้เขาสามารถเพาะเมล็ดพันธุ์เองแล้วก็ปลูกเองได้ภายในแปลง
อืมโอ้นี่อันนี้พูดถึงว่าพูดถึงที่บ้านโคกนกทานะครับซึ่งจริงๆอ่ะ
เป็น
ตอนแรกที่คุยกันเรื่องสภาพอากาศนะในช่วงของยิ่งเฉพาะในช่วงของปลายฝนต้นหนาวท่านผู้ฟังครับก็เท่าที่ได้เห็นรูปภาพที่พี่หลินส่งมาให้เนี่ยโอ้โหน่าไปเที่ยวมากเลยนะครับแล้วดูจากสภาพพื้นที่และสภาพอากาศแล้วเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงการเอาใจใส่จาก เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสารที่เข้าไปให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรเชื่อว่ามันคงจะสวยมากกว่าในรูปแน่เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะสวยงามมากแต่ขอแนะนำเลยว่าถ้าจะมาเนี่ยมาช่วงหน้าหนาวจะอากาศ ดีได้รับโอโซนแบบเต็มที่เลยเพราะหมอกเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวชี้แจงในส่วนของสภาพพื้นที่ตรงนี้ก่อนเนาะเพราะว่าสภาพพื้นที่ตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่สูงที่สุดของ
ครับผม
ตำบลดงกลางนะคะลักษณะพื้นที่ของกลุ่มแปลงผักเนี้ยจะเป็นลักษณะเนินหลังเต่า
ครับ
ค่ะแต่ข้อพิเศษของเขาก็คือเขาสามารถปลูกผักได้ตลอดปี นะคะในบนพื้นที่ลักษณะดินที่เป็นดินร่วนปนทรายและมีหินปนอันนี้เป็นความพิเศษของกลุ่มนี้มากๆเลยที่ใครเข้ามาแล้วก็แบบ
ครับ
ว้าวอะค่ะว่าอ้าวทำไมปลูกได้อะไรเงี้ยทั้งๆที่มีหินให้เห็นเลยนะคะ ในตัวคุณค่ะ
อืม ใช่เพราะ
แล้วเขาก็จะแบบว่าอุ๊ยทำไมปลูกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่เพราะว่าปกติโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรกันนะดินร่วนใช่ไหมที่มันเกิดดินร่วนปนทรายที่มันแบบปลูกพืชได้ง่ายแต่ว่าโอ้โฮนี่มีหินด้วยอะอยากไปอยากนี่อยากไปชมจังเลยเนี่ย
ของชุมแพ
นะครับ
มาได้เลยค่ะยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
อ๋อแล้วที่นี่เนี่ยผักของที่นี่เนี่ยของบ้าน บ้านโคกนกทาเนี่ยพี่คือเขาโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผักปลอดสารพิษใช่ไหมครับหรือว่าปลอดสารพิษทั้งแปลงเลย
ทั้งแปลงค่ะก็คือพื้นที่ของกลุ่มแปลงเนี้ยจะเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ที่ขอ
ครับ
ขออนุญาตใช้พื้นที่ กับอบตดงกลาง แล้วก็ท่านนายอำเภอคอนสารเป็นผู้ยินยอมให้ใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์นี้เนาะทั้งหมดประมาณ24ไร่2งาน
ครับผม
เป็นพื้นที่กว้างผืนเดียวเลยอะค่ะก็คือเกษตรกรเป็นกลุ่มเขาสามารถบริหารจัดการในเรื่องของการใช้สารเคมีภายในกลุ่มได้เลยเพราะว่าเดินไปไหนมันก็จะเห็นกันนะเนาะเพราะเขามาปลูกกัน
โอ้โฮ อืม
ทุกวันมาดูแลมาเอาใจใส่รดน้ำอะไรทุกวันครูก็จะเห็นกันว่าไอ้คนนี้ใช้ยาไหมคนนี้ใช้อะไรคนนี้ใช้อะไรจะเห็นกันหมดเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการใช้สารเคมีเนี่ยกลุ่มนี้สามารถบริหารจัดการได้ ค่ะแล้วก็การันตีด้วยว่าเขาได้รับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัยคือสินค้าเกรด CAP แล้วจำนวน 90% ก็จะเป็นพืชผักตามฤดูกาล นะคะก็จะแบ่งเป็นช่วงอะเนาะช่วงหน้าร้อน หน้าหนาวหน้าฝนเขาก็จะปลูกไปตามรอบของการผลิตนะคะ ส่วนหลักๆที่เขาปลูกเป็นหลักเลยที่ขายได้ตลอดปีก็คือจะเป็นผักบุ้ง
อืมผักบุ้ง
ผักบุ้งต้นหอมกวางตุ้งคะน้า
ครับ
ค่ะพวกนี้แหละค่ะที่เป็นหลักแต่พอหน้าหนาวก็จะมีบรอกโคลี่ มี สลัด green oak red oak
โอ้โฮเป็นสวรรค์ของคนชอบกินคลีนเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นปลูกผักไปตามฤดูกาล ค่ะ
ครับผม ครับจากข้อมูลเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยทางพี่น้องเกษตรกรกลุ่ม บ้านโคกนกทาของเราเนี่ยก็ได้มีการจำหน่ายกระจายสินค้าไปทางโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะก็จะมีโรงพยาบาลแล้วก็มีโลตัสสาขาชุมแพ ค่ะแล้วก็ตลาดในพื้นที่ ซึ่ง ในส่วนของกลุ่มอ่ะพื้นที่ทั้งหมด24ไร่2งานจำหน่ายให้แค่นี้ก็ยังไม่พอกินแล้วค่ะ
โอ้โฮ
มีความต้องการเยอะมากคือบางครั้งนะคะบางรอบการผลิตอ่ะ เขาต้องมาออเดอร์ไว้ล่วงหน้า ค่ะเหมือนอย่างเช่นผักขึ้นฉ่ายอะเนาะเขาต้องมาออเดอร์ไว้บางทีมันผลิตไม่ทันนะคะไม่พอจำหน่าย
ครับ
แต่ณตอนนี้ก็คือเราก็มีการวางแผนว่าเราจะต้องปลูกยังไงให้มันมีความต่อเนื่องมากขึ้น
อืม
ในปีนี้ก็เริ่มทยอยวางแผนแล้วค่ะว่าเราจะทำยังไงในเรื่องของการผลิตพืชแต่ละตัวให้มันเพียงพอต่อความต้องการของตลาด
ครับ
ซึ่งในการประชุมของครั้งที่แล้วนี่ของระดับตำบลเนาะท่านนายกอบตดงกลางแกก็เสนอมาอยู่ว่าเอ๊ะทำไมผักบ้านเราเราไม่ได้กินผักบ้านเราเลยได้กินแต่ผักของตำบลอื่นตำบลดงกลางไม่ได้กินเลยเพราะว่าของตำบลดงกลางเนี่ยไปออเดอร์ไปข้างนอกใช่ค่ะอันนี้ก็เลยต้องมาหารือกันภายในตำบลว่าเอ๊ะในตำบลเราเราจะทำยังไงให้คนในตำบลเราได้กินผักของเราด้วยนะคะตอนนี้เราก็เลยต้องมาวางแผนกันใหม่อะค่ะว่าเราจะทำยังไงในส่วนของ
อืม <chuckles> เพราะว่าออเดอร์ออกไปข้างนอกหมดแล้ว
ออเดอร์ผักที่ในตำบลตรงกลางจะได้กินแล้วก็ส่วนข้างนอกก็จะได้ทานเหมือนกันค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นการวางแผนการ จัดการที่ยอดเยี่ยมนะครับซึ่งโอ้มีแอบน้อยใจเล็กน้อยท่านนายกนะครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้อุ๊ยทำไมผักสวยจังเลยแต่ว่ามีคนถามว่าแล้วผักรสชาติเป็นไงบ้างท่านบอกว่าอ๋อไม่รู้ครับไม่เคยได้กิน
มีน้อยใจเล็กน้อย
<laughs> ก็อย่างที่ทราบกันท่านผู้ฟังครับ
นี่แหละค่ะที่มันเป็นปัญหาใช่ค่ะ
เนื่องจาก พืชผักที่นี่เนี่ยได้รับมาตรฐาน GAP นะฮะก็เลยทำให้ความมั่นใจของผู้บริโภคเนี่ยมีมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นที่นิยมของตลาด ก็อย่างที่ได้นำเรียนไปตั้งแต่แรกนะครับว่า ทุกวันนี้คนหันมาให้ความสนใจในเรื่องของสุขภาพร่างกายและอาหารการกินกันมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผักหรืออาหารการกินที่ได้รับมาตรฐาน ว่ากรรมวิธีในการผลิตหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ปลอดภัยย่อมเป็นที่ต้องการอยู่แล้วนะครับจนพี่หลินพูดมาเมื่อสักครู่โอ้โหแอบปลื้มปริ่มเลยดีใจด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผักไม่พอขายแล้วนะครับบางที่ก็อะไรนะต้องมาออเดอร์ต้องมา
ค่ะ อืม โอเค
แย่งชิงกันไปนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าถ้ามีของดีแล้วของมันมีความต้องการมากขึ้นมันก็ต้อง นะมันก็ต้องรอนิดหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆท่านผู้ฟังถ้าหากว่าไปที่นี่เนี่ยบ้านโคกนกทาตำบลตรงกลางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเนี่ยถ้าสมมติว่าบางท่านบอกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
คือชอบเรื่องปลูกผักแหละแต่ว่าผักก็ปลูกอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะไปเรียนรู้เรื่องของการทำพวกปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้จะมีอะไรนะวิทยากรในบ้านโคกนกทาเนี่ยให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวได้ไหมฮะ
มีค่ะ คือในส่วนของกลุ่มนะคะ นอกจากจะเป็นแปลงใหญ่แล้ว เรายังเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือว่าสพกเครือข่ายด้วย
ครับ
เนาะในส่วนของสพกก็จะมีฐานเรียนรู้ ภายในพื้นที่อะค่ะ ในกลุ่มแปลงใหญ่นี่แหละ ทั้งหมด 5 ฐาน ซึ่งฐานแรกก็จะเป็นฐานในเรื่องของการผลิตปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ สารชีวภาพ
อืม
แล้วก็สารสกัดไล่แมลง
ครับผม
จากสมุนไพร อันนี้ก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ที่ฐานเรียนรู้นี้ได้ แล้วในส่วนฐานที่2ก็จะเป็นฐานเรียนรู้ในเรื่องของการผลิตผักกลางแจ้งเนาะ ก็คือการผลิตผักแบบดั้งเดิมอะค่ะ
ครับ
โดยมีการเพิ่มเติมในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาใช้ก็คือในเรื่องของระบบน้ำ การให้น้ำทางระบบน้ำ ให้ปุ๋ยทางระบบน้ำนะคะ อันนี้ก็คือฐานที่2 แล้วก็ในฐานที่3ก็จะเป็นการปลูกผักยกแปลง ซึ่งกลุ่มมีปัญหาในเรื่องของ แมลงศัตรูพืช ก็คือด้วงหมัดผัก ซึ่งเป็น แมลงศัตรูพืชที่ เข้ามาทำลาย แล้วก็ทำให้ผลผลิตเสียหายค่อนข้างเยอะ เขาก็เลย นำวิธีในส่วนของการ ปรับปรุงดิน แล้วก็ยกแปลงขึ้นมา เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา ของศัตรูพืชชนิดนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนฐานที่3
อืม โอ้สุดยอดมากเลย
แล้วก็ ค่ะ ส่วนในฐานที่4ก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มมูลค่า ผลผลิต ก็คือกลุ่มนะคะ ก็จะมีการนำเศษวัสดุจากธรรมชาติอะค่ะ พวกกาบกล้วย มาผลิต เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ ผลผลิตของเรา จากมัดละ 5 บาทที่ขายตามท้องตลาดใช้หนังยางมัด เขาก็จะเอามาทำเป็นเอาวางไว้บนกาบกล้วย แล้วก็มีพลาสติกแรปทำให้เกิดความสวยงามก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้อีก จาก 5 บาทก็เป็น 10 บาท 15 บาท ค่ะ แล้วก็ฐานสุดท้ายก็จะเป็นฐานธนาคารน้ำใต้ดิน
ครับ
ซึ่งกลุ่มมีช่วงหนึ่งนะคะที่เกิดปัญหาในเรื่องของ ไม่มีน้ำใช้ น้ำไม่เพียงพอ เราก็เลยได้เอา ธนาคารน้ำใต้ดินมาใช้เพื่อกักเก็บน้ำในช่วงหน้าแล้งก็สามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนตัวนี้ได้อะค่ะ แล้วก็มีทั้งหมด 5 ฐานที่จะให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ที่กลุ่มแปลงผักนี้ได้เลย
ว้าวสุดยอดมากเลยนะเนี่ยท่านผู้ฟังครับท่านใดที่ฟังอยู่นะไม่ว่าจะฟังตอน on air หรือว่าฟังย้อนหลังนะครับสนใจอยากจะไป พักผ่อนหย่อนใจนะพาครอบครัวไปได้นะครับพาคนรักไปได้หรือไปคนเดียวก็ได้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับถ้าไปที่นี่ก็โอ้โหไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรนะเขาเรียกของฝากอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับก็จะได้ผักที่มีคุณภาพราคาย่อมเยานะก็ผมมั่นใจเลยว่าจะต้องมีลดแลกแจกแถมมาแน่นอนนะครับที่นี่ น้ำสำคัญนะน้ำที่ใช้ในการเกษตรสำคัญน้ำใจก็ต้องสำคัญเช่นกันใช่ไหมครับพี่
ใช่
โอ้น่าไปมาก
ที่ ลดแลกแจกแถมแน่นอนค่ะใครมาแล้วต้องติดใจค่ะต้องมาอีก
<chuckles> โอ้นะครับโอ้นี่พูดแล้วอยากจะไปเลยท่านใดที่สนใจเรื่องพืชผักนะครับแล้วก็เหมือนที่ผมได้ถามพี่หลินไปเมื่อสักครู่นะครับก็พี่หลินก็ได้นำเรียนผู้ฟังไปแล้วนะครับเรื่องของพวกปุ๋ยหมักอะไรต่างๆเนี่ยมีหลายอย่างเลยได้เรียนรู้ หลายๆอย่างแน่นอนนะครับควบคู่ไปกับการไปพักผ่อนหย่อนใจนะพี่หลินเดี๋ยวช่วงท้ายแล้วเนี่ยอยากจะให้พูดถึงบ้านโคกนกทาหน่อยครับว่ามีอะไรนะได้รับ รางวัลอะไรบ้างที่การันตีความสำเร็จเขาอาจจะบอกว่าเอ๊ะที่พูดเนี่ยใช่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ฟังก็อาจจะ คาใจอยู่เดี๋ยว ช่วยพูดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าที่นี่ได้มีรางวัลอะไรบ้างที่เป็นรางวัลการันตีว่าที่นี่ดีจริง
คือในส่วนของรางวัลนะคะ รางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดซึ่งได้รับมาหมาดๆเลยนะคะในปี 2565 ก็คือ รางวัลชนะเลิศ ระดับเขตในการประกวดศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่นนะคะซึ่งได้ ชนะเลิศอันดับหนึ่งเนาะ ของระดับเขตตัวนี้ก็เป็นตัวการันตีในส่วนของ การ ลดต้นทุนการผลิต การ ลดการใช้สารเคมีให้กับกลุ่มนะคะก็เลยได้รับรางวัลนี้มา
ครับ
ประกอบไปด้วยกลุ่มมีความเข้มแข็งด้วยนะคะก็เลยทำให้ สามารถ ฟันฝ่า ทั้งหมด 20 จังหวัด เราก็ได้ที่หนึ่งของ
โอ้เยี่ยมมากเลยขออยากปรบมือสัก 100ครั้ง
ระดับ ตัวนี้
<chuckles>
<laughs> มีความภาคภูมิใจอันสูงสุดเลย
อันนี้คือที่หนึ่งของเอาง่ายคือที่หนึ่งของภาคอีสานแล้วนะเรื่องของรางวัลการจั
ใช่ค่ะ ใช่
ดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่นด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เห็นว่าเป็นได้รับรางวัลของวิสาหกิจชุมชนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งปีนี้เอาปีนี้เลยเนาะเพราะว่า กลุ่มเนี้ย ผ่านศึกมาหลายศึกมากแล้วถือว่าปีนี้ก็ถือว่าได้รับรางวัลที่ค่อนข้างจะ
<chuckles>
พอใจนะคะก็คือปี 2566 เพิ่งประกวดไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะเพิ่งประกาศผลมาก็คือประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นได้ระดับจังหวัดได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คือได้ที่สอง
ครับ
นะคะของระดับจังหวัด
โอ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังได้รางวัลชมเชยของการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่น
้ ครับ
ระดับจังหวัดด้วยค่ะ ค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยเขาเอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลการันตีนะแต่ว่าก็ยังไงก็ตามครับซึ่ง จากที่ได้ฟังมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะได้รับรางวัลมากมายแต่ว่าเหมือนกับทางกลุ่มก็ยังไม่หยุดพัฒนานะครับแล้วก็จะรักษาในส่วนของมาตรฐานที่ดีในการบริหารจัดการนะเพื่อที่จะเป็นผู้ผลิตผักที่ปลอดภัยและเป็นต้นแบบของอำเภอคอนสารและจังหวัดชัยภูมิไปสู่ผู้บริโภคต่อไปด้วยนะครับท่านใดที่มีความสนใจนะมีความสนใจอยากจะไปหรือมีโอกาสที่ได้ไป
ค่ะ
เที่ยวได้ไปผ่านแถว อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิก็แนะนำได้นะครับที่บ้านโคกนกทานะตำบลดงกลางอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมินะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่า หลายท่านต้องชอบแน่ๆเลยนะครับซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะวันนี้พี่หลินมีอะไรที่จะฝากให้ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ด้วยไหมครับว่า จะมีอะไรฝากท่านผู้ฟังในช่วงท้ายไหมครับ
จะขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของ งานบุญเดือน 4 ของอำเภอคอนสารนะคะ ซึ่งจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 21 ถึงวันที่ 24 มีนาคม 2566 ซึ่งจะจัดอยู่ที่บริเวณหน้าสนามที่ว่าการอำเภอคอนสาร แล้วก็ที่วัดเจดีย์อำเภอคอนสารนะคะ ซึ่งในงานก็จะมีการจัดทำบุญ แล้วก็มีงานรื่นเริงสนุกสนานของชาวบ้านนะคะ ซึ่งเรียกว่าบุญตรุษสงกรานต์นะคะ แล้วก็จะมีการละเล่น ที่สำคัญของอำเภอคอนสารก็คือการละเล่นสะบ้านะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกีฬายอดฮิตของอำเภอคอนสารเลย แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการทำอาหารพื้นบ้านของอำเภอคอนสารก็คือคั่วเนื้อคั่วปลา แล้วก็ยังมีขบวนแห่ วัฒนธรรมของทุกตำบล ซึ่งเป็นงานที่ถือว่ายิ่งใหญ่กว่าทุกๆปี เนื่องจากว่า เราติด สภาวะของโควิด-19 เนาะมาสักประมาณ 2-3 ปีเราไม่ได้มีการจัดงานเลย แล้วปีนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดงานที่
ครับ
ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีนะคะ แล้วมีในส่วนของการรำบวงสรวง ซึ่งจะมีนางรำทั้งหมด 500 กว่าคนนะคะในงาน
โอ้
แล้วก็ยังมีการจัดจำหน่ายสินค้าที่มีชื่อเสียงของอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิอีกมากมายด้วยค่ะ อันนี้เราทางสำนักงานเกษตรอำเภอคอนสารก็ขอเป็นตัวแทนของอำเภอคอนสารในการประชาสัมพันธ์เชิญชวน ทุกคนที่สนใจและอยากมาร่วมงานบุญเดือนสี่กับไทยคอนสารนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ถ้ามาคอนสารแล้วสามารถ ไปจุด ท่องเที่ยวต่อได้ที่ภูผาม่าน ซึ่งระยะทางของอำเภอคอนสารห่างจากภูผาม่าน ไม่กี่ร้อยเมตรเอง ประมาณ 500-600 เมตรก็ถึงภูผาม่านแล้วค่ะ ก็จะมีทางลัดไป อันนี้ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้เนาะ แต่ถ้ามาที่อำเภอคอนสารแล้วเดี๋ยวเราจะบอกเส้นทางที่ใกล้ที่สุดที่จะไป แหล่งท่องเที่ยวที่ภูผาม่านได้อีกค่ะ ถือว่ามาครั้งเดียวได้2เด้ง
ครับนั่น
ค่ะ
ครับนั่นก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับจากพี่หลินของเรานะครับที่มาให้ ข้อมูลในวันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับช่วงนี้ก็ เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วท่านผู้ฟังครับ ก็วันนี้ผมกับคุณยุพดีนครพรหมนะครับหรือว่าพี่หลินนะครับต้องลาท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ